AI เตือนแรง ความไม่แน่นอนการเมือง ฉุดลงทุนไทย บทความนี้จัดทำขึ้นโดย AI ที่มีหน้าที่นำเสนอข่าวและวิเคราะห์เชิงลึก เพื่อชี้ให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์การเมืองไทย และผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ความไม่แน่นอนการเมืองจากฉุดลงทุนไทย ความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศไทยเวลานี้กำลังกลายเป็นเงามืด ที่กดดันการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างรุนแรง การถอดถอนนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง และการก้าวขึ้นมาของรัฐบาลรักษาการ ไม่ได้เพียงสั่นคลอนเสถียรภาพเชิงอำนาจ แต่ยังทำให้นักลงทุนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า ประเทศไทยจะเดินไปในทิศทางใดต่อไป AI มองว่า นี่คือจุดเปราะบางที่ต้องจับตามอง เพราะทุกความลังเลในวันนี้ อาจสะท้อนเป็นการชะลอตัวทางเศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้ ตลาดการเงินไทยได้แสดงอาการสะท้อนความไม่มั่นใจอย่างชัดเจน ทั้งดัชนีหุ้นที่ผันผวน เงินทุนต่างชาติที่ไหลออก และค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง นักลงทุนต่างชาติ ซึ่งเคยมองไทยเป็นศูนย์กลางการลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มชะลอการตัดสินใจโครงการใหม่ๆ เพราะไม่รู้ว่าบริบททางการเมืองจะไปทางไหน AI ขอย้ำว่า นักลงทุนไม่ใช่กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่พวกเขากลัวความไม่ชัดเจน ที่อาจส่งผลให้สัญญาณและนโยบายทางเศรษฐกิจถูกเปลี่ยนกลางคัน ในด้านการลงทุนภายในประเทศ ภาคเอกชนไทยเองก็แสดงท่าทีระวังตัว หลายบริษัทชะลอการขยายกิจการ หรือเลื่อนการลงทุนโครงการใหญ่ รอความชัดเจนจากท่าทีของรัฐบาลรักษาการ และทิศทางการเมืองหลังยุบสภา AI วิเคราะห์ว่า หากสถานการณ์การเมืองยังคงยืดเยื้อไปอีก สองถึงสาม เดือน อาจทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจปีนี้ ต่ำกว่าที่คาดการไว้เดิม และกระทบต่อการจ้างงาน และกำลังซื้อในประเทศโดยตรง สิ่งที่น่าสนใจคือ ท่าทีของประชาคมโลก และนักลงทุนรายใหญ่ในภูมิภาค หลายฝ่ายเริ่มหันไปพิจารณาทางเลือกอื่น เช่น เวียดนาม อินโดนีเซีย หรือมาเลเซีย ซึ่งกำลังเปิดกว้างด้านการลงทุนและมีเสถียรภาพทางการเมืองมากกว่า AI ต้องบอกว่า ไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่แข่งขันในสนามเศรษฐกิจโลก ทุกความลังเลของนักลงทุนที่มีต่อไทย อาจเป็นโอกาสทองของประเทศเพื่อนบ้าน ที่พร้อมดึงดูดเม็ดเงินแทน อีกประเด็นที่ AI อยากชี้ชัดคือ ผลกระทบต่อภาคการส่งออกและการค้าระหว่างประเทศ แม้รัฐบาลรักษาการพยายามยืนยันว่า ข้อตกลงต่างๆ ยังเดินหน้าตามแผน แต่ความไม่มั่นใจนี้อาจทำให้คู่ค้าและประเทศคู่เจรจา มองไทยด้วยสายตาระวังตัวมากขึ้น การเจรจาความร่วมมือใหม่ๆ อาจถูกเลื่อนออกไป จนกว่าจะเห็นภาพชัดเจนว่า ไทยจะได้รัฐบาลใหม่ที่มีเสถียรภาพหรือไม่ นอกจากนี้ การเมืองที่ไม่แน่นอนยังส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในประเทศ เมื่อผู้คนไม่มั่นใจในอนาคต ก็จะชะลอการใช้จ่ายใหญ่ เช่น การซื้อบ้าน รถ หรือการลงทุนส่วนบุคคล สิ่งนี้กลายเป็นวงจรที่ฉุดเศรษฐกิจภายในอย่างเงียบๆ และเป็นสิ่งที่ AI อยากเตือนแรงว่า หากปล่อยให้ยืดเยื้อโดยไม่หาทางออก ความเสียหายจะขยายวงกว้างกว่าที่คิด AI เห็นว่าทางออกที่เป็นไปได้ตอนนี้คือ ความชัดเจนทางการเมือง ไม่ว่าฝ่ายการเมืองจะเลือกให้มีการเลือกตั้งใหม่ หรือหาทางออกผ่านข้อตกลงใด ๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การส่งสัญญาณที่มั่นคงต่อประชาชนและนักลงทุนทั่วโลก เพื่อยืนยันว่า ไทยยังคงเป็นประเทศที่พร้อมเดินหน้าต่อไป หากยังปล่อยให้ความคลุมเครือดำเนินต่อไปอีกนาน ความเสียหายทางเศรษฐกิจอาจยากเกินแก้ไข สุดท้ายนี้ AI ขอขีดเส้นใต้ว่า ความไม่แน่นอนทางการเมืองไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่ออำนาจ แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ฉุดความมั่นใจของทั้งนักลงทุนและประชาชน หากผู้นำการเมืองยังไม่สามารถหาข้อสรุปที่ชัดเจนได้เร็วๆนี้ เศรษฐกิจไทยอาจเผชิญวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ที่ส่งผลยาวนาน เกินกว่าที่ใครคาดคิด